เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์
สวัสดีครับ เรื่องนี้ต้องคุยนะครับ มาเจอกันในช่วงดึกๆค่ำๆที่ดูบอลกับแนทเหมือนเช่นเดิมนะครับ พอดีพอดีครับแฟนช่องผมไปเจอสกู๊ปตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆจาก The Athletic นะครับ ก็เลย นำมาแปลฝากกันอาจจะยาวนิดนึง นะครับ แต่ว่า น่าจะทำให้เราเข้าใจถึงอีกหนึ่ง สูตรการเข้าทำวิธีการเข้าทำวิธีการเล่นเกมรุกของ Manchester United ได้ นะครับ ซึ่งทางผู้สื่อข่าวของ The Athletic นะครับที่ชื่อว่า Ahmed Walid เนี่ย เขาเจาะเกี่ยวกับการเล่นเตะมุมของ Manchester United ซึ่งกลายเป็นอีกหนึ่งวิธีการเข้าทำที่เฮ้ยเราเห็นว่า ช่วง ฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่ทำประตูจากลูกเตะมุมได้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าฝั่งของ Manchester United ก็ค่อยๆพัฒนาตรงนี้มาเรื่อยๆเช่นกัน เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดครับ เจาะลึกกันไปในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะครับทางวาลิดเขาเอา stats กับเอาภาพรวมสถิติมาให้ดูก่อน นะครับว่าเราเนี่ย กับลูกเตะมุมเนี่ยมันมี จุดดีหรือว่าจุดด้อยอย่างไรบ้าง นะครับ จุดดีก็คือ ซีซั่นนี้ กลายเป็นว่าเราทำประตูจาก ลูกเตะมุมเนี่ยนะครับ100 ครั้งเนี่ยกลายเป็นว่าเรา ทำประตูจากลูกเตะมุมได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ จาก stat ตรงนี้คือพุ่งไปมากกว่าอาร์เซนอลอีก แต่ มันก็มีจุดด้อยเหมือนกันก็คือเราก็เสียประตูจากลูกเตะมุมเยอะเช่นกัน คุณจะเห็นว่าอาร์เซนอลนะครับที่ไปอยู่มุมขวาบนแต่ยังไม่ได้ขวาเท่าเราเนี่ยก็แสดงว่าเขาเป็นทีมที่ทำสกอร์จากลูกเตะมุมได้เยอะ นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ เสียประตูจากลูกเตะมุมน้อย ก็คือเด่น set piece ในจังหวะ corner kick ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ ส่วนฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเคอาจจะยิงประตูได้นะครับแต่สิ่งที่ต้องไปปรับแก้กันต่อไปก็คือ เสียลูกเตะมุมให้กับคู่ต่อสู้แล้วก็มีโอกาสเสียประตู แต่ว่านั่นอาจจะพูดถึงช่วงที่เอาไทยไปดียังเฝ้าเสาด้วยนะครับ ยังไม่ใช่ทางเซเนอร์ลอมเมนส์ครับสถิติตัวนี้ก็คิดรวมกันไป นะครับซึ่งเขาก็พยายามที่จะอธิบายต่อครับ เราจะเริ่มแบบนี้ก่อนว่าไอการเปิดเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเรามักจะเปิดแบบ in swing นะครับ เปิดแบบ in swing มันก็จะต่างจาก out swing สองอย่างนี้ต่างกันอย่างไร คุณลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเป็นการเปิดแบบ in swing บอลเนี่ยมันจะโค้งเข้าหาผู้รักษาประตู แต่ถ้าเปิดแบบ out swing นะครับบอลเนี่ยมันจะโค้งหนีผู้รักษาประตูไป สมัยก่อนตอนยุค 90 เดวิดเบคแฮมเหมาลูกเตะมุม ถ้าสมมุติว่าเปิดจากฝั่งซ้ายเบคแฮมก็จะเปิด in swing เข้าหาผู้รักษาประตู แต่ถ้าเปิดจากด้านขวาเบคแฮมก็จะเปิด out swing มันก็จะโค้งหนีประตูไป แต่ณปัจจุบันครับ ตั้งแต่มีไบรอัน เอ็มบูโมมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้การเปิดแบบ in swing เยอะมาก โดยที่ทางฝั่งซ้ายบรูโน่ถนัดขวาใช่ไหมครับ ก็จะเปิดโค้งเข้ามานะครับ แล้วมันก็จะโค้งไปกดดันผู้รักษาประตู ขณะเดียวกันทางฝั่งขวาก็จะเป็นไบรอัน เอ็มบูโม ที่ถนัดซ้ายเป็นคนเปิดเข้าไป นะครับ ซึ่งนั่นแหละครับ เราจะเห็นตาม stat ตรงนี้ว่า ยูไนเต็ดเปิด in swing นะครับ ทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยเกือบ 80% ก็คือแทบจะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ซึ่งอ่ะ จังหวะที่จุดตก โค้งลงไปเนี่ย นะครับ ก็จะไปอยู่บริเวณนี้เลย ในกรอบ 6 หลาซะเยอะ นะครับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ 22% 21% อะไรก็ว่าไป นะครับ ทีนี้วิธีการครับ คือจริงๆเนี่ย ซีซั่นนี้หลายสื่อทำวิเคราะห์ลูกเตะมุมของอาร์เซนอลไว้เยอะมากๆ ซึ่งอาร์เซนอลเขาก็มีสูตรของเขานะครับ ส่วนของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอ่ะเราจะมาว่ากันแบบนี้ คือ หลายมิติ เราก็จะต้องพูดถึง หน้าที่ของแต่ละคน คือไม่ใช่แค่ การที่ มันจะมีแค่ตัวโหม่งทำประตูตัวเดียว มันมีหลายคนครับ บางคนช่วย mark บางคนช่วยสกรีน บางคนช่วยวิ่งกันทางอะไรแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้ว คนที่ จะรอรับลูกเปิด ก็คือเป็นคนโหม่งจบสกอร์ เป็นคนกระโดดเหินเวหามา take โดยปกติจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายนี่คือหน้าที่หลักนะครับ มาไตส์ เดอลิก จะทำหน้าที่ในการบล็อกหรือว่าสกรีนผู้รักษาประตู ไม่ได้บอกว่าจะทำฟาวล์นะ คือยืนกันทางผู้รักษาประตูไว้ไม่ให้ประตูออกมาเล่นได้ง่าย ส่วนลุคชอครับ หน้าที่ของเขานะครับ คือการบล็อกผู้เล่นเกมรับฝั่งตรงข้ามที่ยืนคุมโซนอยู่ ไม่ให้เข้ามาป้องกันได้ ตัวอย่างเช่นครับ ตัวอย่างเช่นลูกนี้นะครับ ที่เจอกับทางฟูแล่ม นี่เป็นประตูที่เลนี่โยโรโหม่งได้ นะครับ แมนยูไนเต็ดเนี่ย ตอนนั้นใช้ผู้เล่นเกมรับเป็นเซนเตอร์แบ็กอย่างมาไตส์ เดอลิกนะครับเลนี่โยโรแล้วก็ลุคชอ นะครับส่วน มาทุสคุนย่ากับเบนยามินเชสโก นะครับอยู่ที่บริเวณเสาไกลนะเราจะเห็นว่าเชสโกกับคุนย่าก็จะอยู่ ด้านหลังชอโยโรแล้วก็เดลิกอีกทีหนึ่ง นะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่เสาไกลหมด เปิดเตะมุมเนี่ยเราเปิดจากทางด้านขวาเข้ามานะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าฟูแล่ม เขาทำการตั้งรับที่เสาแรกไว้เยอะมากเนี่ยนะฮะยืนตั้งงานอยู่ แถวแรก1คนแถว2 4คน นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่า เราเปิด in swing เข้าไป นะครับแล้วเปิดไปที่เสาแรก น่าจะโดนผู้รักษาประตูของฟูแล่มเนี่ยนะครับอย่างแบนเลโน่เนี่ยไปดักได้ง่ายๆ นะครับ ทีนี้ อ่ะ เอมโบโมก็เปิดบอล in swing เข้าไปนะครับก็คือเปิดโค้งให้มันแบบให้มันไปกดดันผู้รักษาประตูเปิดเข้าหาประตู แล้วก็เปิดไปที่เสาไกล นะครับเราจะดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันดับแรกครับ คุณจะต้องเห็นลุคชอที่เสาไกลก่อน ลุคชอเนี่ย เขาก็จะต้องพยายาม mark แล้วก็พยายามกันไม่ให้โรดริโกมูนิสที่ยืนคุมโซนที่เสาไกลเนี่ยนะครับไปป้องกันพื้นที่ตรงนั้นได้ลุคชอก็จะประกบติดอยู่คู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งครับคุณจะเห็นมาไตสลิก นะครับที่คอยสกรีนแบนเลโนไว้ นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเหลือแค่ เลนี่โยโรกับเควินบาซี่ ซึ่งเควินบาซี่มองลูกฟุตบอลครับว่าลอยตกมายังไงแต่ทีนี้เขาไม่มีตาหลังเขาก็เลยไม่ได้มองโยโรและท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าพอโยโรอยู่ข้างหลังบาซี่อยู่ในจุดที่ได้เปรียบพื้นที่ที่ได้เปรียบเขาก็ถอยหลังมาแล้วก็โหม่งประตูได้ นะครับแล้วสุดท้ายบอลก็ฉลับมูยิสเข้าไป สิ่งที่จะต้องโฟกัสกับ จุดนี้อันดับแรกคือเดลิกครับ ที่คอยทำให้ฝั่งของแบเลโน นะครับไม่สามารถที่จะออกมา กะจังหวะตัดบอลหรือทำอะไรได้ถนัดนัก นะครับหรือว่าลุคชอที่พยายาม mark ทางมูนิสไว้ที่เสาไกล นะครับจริงๆแล้วอาร์เซนอลเขาก็ทำบ่อยอยู่นะครับเขาจะใช้วิลเลียมซาลิบาเป็นคนสกรีนผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้าม นะครับของเราจะเป็นมาไตเซลิกนะครับนี่คือประตูในเกมเจอกับฟูแล่ม นะครับอีกหนึ่ง ตัวอย่างแล้วกันครับคือเกมเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ถ้าทุกคนจำได้คือคาเซมิโร่โหม่งประตูขึ้นนำได้ นะครับเหมือนกันครับคราวนี้ เป็นการเปิด in swing เข้ามานะครับแต่ว่าคนเปิดจะเป็นบรูโน่จากทางฝั่งซ้าย เหมือนเดิมครับฟอเรสต์ก็ใช้วิธีการตั้งรับลูกเตะมุมแบบคุมโซน ทั้งหมดนะครับโดยที่จะมีเนโก้วิลเลียมส์นะครับไรอันเยตส์แล้วก็มอร์แกนกิฟส์ไวท์ นะครับที่ป้องกันบริเวณเสาไกล ส่วนเสาแรกก็มี 2-3 คนนะครับคอยประคองอยู่ นะครับ อ่ะซึ่งของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเราก็จะอยู่เสาไกล อยู่ที่เสาไกลเป็นหลัก นะครับโดยที่คุณจะเห็นว่าคาเซมิโร่นะครับ เดลิกหรือแม้แต่ลุคชออยู่เสาไกลหมด นะครับแต่ทีนี้ คุณจะเห็นว่า มาไตสลิก อยู่ที่เสาไกลแต่อยู่เกือบสุดเส้นหลังเลยเพราะอะไรเพราะว่าหน้าที่ของเขาเหมือนเดิมครับเขาจะต้องเข้าไปอยู่ใกล้แมตต์เซลส์ ประตูของ Forest ให้ได้มากที่สุด นะครับขณะเดียวกันเนี่ย ลุคชอครับหน้าที่ของเขาก็คือสกรีนไรอันเยตส์ไว้ นะฮะซึ่งนั่นแหละครับชอเนี่ยเข้าใกล้เยตส์เพื่อไม่ให้เยตส์เนี่ยนะครับมาป้องกันพื้นที่หน้ากรอบ6หลาได้ ทีนี้ครับเบนยามินเชสโก อยู่รอบนอกครับแล้วก็ กำลังที่จะ จู่โจมเข้ามาโจมตีที่เสาไกล ตอนแรกครับคุณจะเห็นนะครับตามภาพนี้เลย ว่ามอร์แกนกิฟส์ไว้นะฮะที่อยู่ติดกับคาเซมิโร่นี่แหละนะครับตอนแรกอยู่ติดกับคาเซคุณจะเห็นคาเซเบอร์18อยู่นะข้างๆเสื้อแดงคือกิฟส์ไว้นะครับ ตอนแรกกิฟส์ไว้อยู่กับคาเซมิโร่แต่พอเชสโก้เป็นตัวหลอกวิ่งเข้ามาปุ๊บ กิฟส์ไว้รีบผละจากคาเซมิโร่ครับแล้วก็ไปหาเบนจามินเชสโก้ทันที ทีนี้พอกิฟส์ไว้เข้ามาหาเชสโก้ปุ๊บ นะครับ เยสก็รู้ละว่าคาเซมิโร่คนที่โหม่งทำประตูให้เราในวันนั้นว่างอยู่ แต่ลุคชออีกแล้วครับ ลุคชอเป็นคนที่บล็อกไรอันเยสไม่ให้วิ่งเข้าไปหาคาเซมิโร่เห็นไหมฮะ ลุคชอเป็นคนที่เฮ้ย ถ้าสมมติมีใครจะวิ่งเข้าหาตัวโหม่งบล็อกไว้สกรีนไว้ฉะนั้นการมีอยู่ของลุคชอในหลายเกมสำคัญมากเชสโก้ใน play นี้เป็นตัวหลอกครับ เขาพยายามวิ่งจู่โจมเข้าไป นะครับแล้วทำให้ผู้เล่นเกมรับฝั่งตรงข้ามคนหนึ่งทิ้งตัวประกบไปหาตัวเอง นะครับแล้วพอตัวที่เป็น target จริงๆอ่ะก็คือตัวที่จะเป็นผู้ทำประตูของเราจริงๆว่างอยู่ ลุคชอจะสกรีนไว้ไม่ให้ คนที่อยู่ใกล้สุดเข้าไปแย่งและสุดท้ายก็จบด้วยลูกโหม่ง ช็อตนี้ ของคาเซมิโร่ครับ และอีกหนึ่งจุดในภาพนี้ที่คุณจะลืมไม่ได้ก็คือคุณจะเห็นว่ามาไตสลิก นะครับสกรีนแมตต์เซลส์ไว้ นะครับลุคชออยู่ใกล้ไรอันเยสครับ สุดท้ายแล้วไรอันเยส เข้ามาหาคาเซมิโร่ไม่ทัน เดลิกก็สกรีนผู้รักษาประตูอยู่เพื่อไม่ให้ผู้รักษาประตูเห็นเหลี่ยมเห็นมุม นะครับคือไม่ได้ขัดขวางการเซฟนะครับแต่ก็คือทำให้ประตูไม่สามารถที่จะ มีทัศนวิสัยนะครับหรือว่าสามารถจะเห็นอะไรได้มากนักท้ายที่สุดคาเซมิโร่ take ตัวโหม่งเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ช่วยกันทำงานหลายส่วนครับแต่ว่าลูกนี้นะฮะต้องให้ เดลิกที่ไปสกรีนผู้รักษาประตูนะครับลุคชอนะครับที่คอยไปสกรีนไรอันเยสแล้วก็เชสโก้ที่วิ่งไปเป็นตัวหลอก ฉะนั้นสูตรเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าวิธีการเล่นเกมรุกจากจังหวะลูกเตะมุมมีหลายคนช่วยกันครับแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ลูกที่เจอท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันเสาร์ที่ผ่านมา ทีนี้วันเสาร์อีกครั้งหนึ่ง อ่ะยังไงก็ต้องพูดใช่ไหมฮะ <laughs> เพราะว่าโอ้โหหลายท่านพูดถึงจังหวะที่เซเนอร์ลาเมนส์ วิ่งดึงตัวประกบเข้าไปนะครับซึ่งผมพูดไปแล้วแหละใน Bloody Hell แต่ว่าจริงๆรายละเอียดมันมีเยอะกว่านั้น นะครับรายละเอียดมันมีมากมายกว่านั้นนะครับ อ่ะอันดับแรก นะครับสเปอร์เขาก็มีการป้องกันในช็อตนี้คุณอย่าลืมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหลือผู้เล่นน้อยกว่านะครับในช่วงเวลานั้นเรามี10คน เอาฟิลก็มีแค่9ส่วนสเปอร์มีผู้เล่นมากกว่า แมนเต็ดก็ทุ่มหมดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าช็อตนี้โดนสเปอร์โต้กลับก็ยอมแล้วอะเพราะว่า1เวลามันจะหมดแล้วนะครับแล้วก็2คือ 2-1 กับ 3-1 ถ้าโดนโต้กลับช็อตนี้ก็คือแพ้ค่าเท่ากันอยู่ดี เบอร์11ของสเปอร์คือมาติสตาลครับก็พยายามอยู่ที่เสาแรกคือเกิดสมมติแมนเต็ดเล่นสั้น นะครับหรือว่ามีตัววิ่งสอดมาเสาแรกเนี่ยทางมาติสตาลก็จะเข้าไปพยายามป้องกัน นะครับ ส่วนวิลสันโอโดแบร์หมายเลข28นะครับก็จะอยู่บริเวณรอบนอกครับ โอโดแบร์ก็จะพยายามปกป้องพื้นที่หน้ากรอบ6หลา นะครับสมมุติว่าจะมีอูกาเต้ที่อยู่ใกล้ตรงนั้นถ้าสอดเข้าไปโอโดแบร์ก็จะ mark อยู่ เจดสเปนนะครับคุณจะเห็น นี่เลยนะฮะ ที่มีวงกลม สีขาวๆยืนจ้องเอมเบโมคำเหม่งเลยครับ ส่วนมิกกี้ฟานเดอร์เฟนกับไวเดนจอห์นสันก็เข้าคู่กับมาไตสลิกแล้วก็เลนี่โยโร นะครับคุณจะสังเกตเห็นว่าฟานเดอร์เฟนเข้าคู่กับโยโรนะครับแล้วก็จอห์นสันเข้าคู่กับมาไตสลิก จุดที่ผมว่าสเปอร์ละเอียดน้อยไปหน่อยคือแบบนี้ครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยมิกกี้ฟานเดอร์เฟนเอาความเข้าใจนะครับคือเขาน่าจะเป็นเซนเตอร์ที่แกร่งที่สุดของสเปอร์โอเคมีคริสเตียนโรเมโรด้วยใช่ นะครับ แต่ว่า ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ด้วยความคล่องตัวโดยปกติแล้วมิกกี้ฟานเดอร์เฟนน่าจะถูกวางให้ ดูแลแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์คือหมายเลขหนึ่งครับเป้าหมายเลขหนึ่งในการทำประตูลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแม็กไกวร์ไม่อยู่แล้ว มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ออกไปแล้ว นะครับแต่ขณะเดียวกันคิดว่าอาจจะยังไม่ได้มีการคุยกันตรงนี้ว่า พอแม็กไกวร์ออกไปเนี่ย ทางผู้เล่นสเปอร์จะไป mark ใคร คุณลองนึกภาพตามนะครับพอไม่มีแม็กไกวร์ในสนามแล้วอ่ะคนที่น่าจะน่ากลัวที่สุดในการโหม่งทำประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือใคร ก็คงไม่ต้องคิดกันยากมากมายคือมาไตสลิก เป้าในการเปิดจะไปอยู่ที่เดลิกอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าช็อตนี้คุณจะเห็นว่า คู่ประกบ นะครับของ มิกกี้ฟานเดอร์เฟนคือเลนี่โยโรครับ ฟานเดอร์เฟนเลือกที่จะเดินเข้าไปหาโยโรเดินไปเอาโยโรเดินคำว่าสับคำว่าเดินเอาหมายถึงก็คือเดินไปเอาตัวประกบนะเดิน mark นะครับ ส่วน มาไตสลิกปล่อยให้เบรนท์จอห์นสันเป็นคนคุมผมเข้าใจมุมหนึ่งคือจอห์นสัน เขาเรียกว่าไง ก็ใช้คำว่า ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องลูกกลางอากาศมากเป็นปีก ก็ต้อง ป้องกันอยู่รอบนอก นะครับทีนี้ 2 เกมที่ผ่านมาที่เราคุยกันไป เราจะเห็นว่า เดลิกเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับในเกมที่เจอกับ Forest ที่ผมให้ดูไปเมื่อสักครู่หรือเกมเจอกับฟูลแลมหน้าที่ของเขาคือการสกรีน หรือว่าพยายามที่จะทำให้ผู้รักษาประตูเล่นยาก นะครับ ทีนี้ พอมาเกมนี้มาไตสลิกต้องเปลี่ยนหน้าที่ตัวเอง ไปเป็นตัวจบสกอร์บ้าง วิธีการของแมนยูไนเต็ดเปลี่ยนครับคนที่สกรีนผู้รักษาประตู อย่างวิคาริโอคือเมสันเมาส์แทนครับ หน้าที่ของแต่ละคนนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ นะฮะบรูโน่ ฟาร์นันเดสเปิดเข้ามานะครับเราจะเห็นว่า มาไตสลิกนะครับตอนแรกเหมือนจะ วิ่งเข้าไปตรงกลาง แต่สุดท้ายเดลิก ขยับตัวเองครับ ไปที่เสาไกลโยโร ตอนแรกนะครับ ก็อยู่บริเวณเสาไกลเหมือนกันแต่โยโรก็ ขยับเข้าไปตรงกลางเพื่อดึงให้มิกกี้ฟันเดอร์เฟนตามไปด้วยครับ ฉะนั้นเมื่อฟันเดอร์เฟนตามโยโรไป ปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่าอ้าวคราวนี้เสาไกลก็ว่างสิครับตัวที่ ป้องกันน่วงอากาศได้ดีที่สุดคนหนึ่งของสเปอร์ที่ไม่ใช่เควินดานโซเบอร์4เพราะเบอร์4เนี่ยยืนคุมโซนอยู่นะครับยืนคุมอยู่ในกรอบ6หลาเลย ในพื้นที่ไข่แดงเลย นะครับแต่ว่าอ้าวก็เราไม่ได้โยนไปที่บริเวณกลางกรอบ6หลานี่ เป้าในการเปิดของบรูโน่ช็อตเนี้ยมันอยู่ที่เสาไกลใช่ไหมครับ ฉะนั้น อ่ะ สิ่งที่แต่ละคนทำเมาส์สกรีนวิคาริโอไป นะครับ จังหวะของโยโรก็ดึง ทางมิกกี้ฟานเดอร์เฟนเข้าไปข้างใน นะครับคราวนี้ก็เหลือมาไตสลิก กับเบรนแดนจอห์นสัน ที่ไม่ได้เด่นเรื่องเกมรับ ฉะนั้น skill ในการอ่าน การวิ่งของผู้เล่นฝั่งตรงข้าม skill ในการเหลือบตาหลัง skill ในการชิงจังหวะเล่นลูกโหม่งกับมาไตสลิก นั่นไม่ใช่จุดเด่นของเบรนแดนจอห์นสันอยู่แล้ว เมื่อกี้เราพูดถึง เมาส์ที่ไปสกรีนประตูเราพูดถึงโยโรที่ดึงฟันเดอร์เฟนเข้าไป ขณะเดียวกันลุคชอครับเป็นอีกคนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน นะครับเพราะว่าลุคชอเป็นคนที่ mark โรดิโกเบนทันคูครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะถ้าคุณดูภาพนี้นะครับคุณจะเห็นว่า ถ้าสมมุติว่าโอเค โยโรสามารถดึงฟันเดอร์เฟนเข้าไปข้างในได้เมาส์จัดการกับผู้รักษาประตูไป นะครับแล้วเบรนแดนจอห์นสันอาจจะตามเดอลิกไม่ทัน แต่ถ้าสมมติลุคชอไม่ไป mark แล้วก็สกรีนโรดิโกเบนทันคูไว้เบนทันคูที่ใช้คำว่า มี skill ในเรื่องของเกมรับมากกว่าจอห์นสันอยู่แล้ว ก็จะเห็นสถานการณ์แล้วก็ไปซ้อนทางเบรนแดนจอห์นสันไว้ทำให้ประตูของเดลิกอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ นะครับฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยต่างทำหน้าที่ของตัวเองครับชอดูเบนทันคูเมาส์ดูวิคาริโอนะครับโยโรดึงให้ฝั่งของ ฟันเดอร์เฟนตามเข้าไป ส่วนเซนเนอร์ลาเมนส์มีบทบาทอะไร เซนเนอร์ลาเมนส์ก็พยายามที่จะทำให้นี่เลยครับ ผู้เล่นสเปอร์2คนสเปนซ์กับโอโดแบร์นะครับก็หลงไปเหมือนกัน นะครับคือหลายท่านพูดถึงบทบาทของลาเมนมีบทบาทจริงครับแต่ว่าเราก็ต้องไม่ลืมคนที่ผมบอกไปทั้งลุคชอเมสันเมาส์เลนิโยโร นี่คือ3คน ที่มีบทบาทมากๆจนกระทั่งสุดท้ายเดลิกก็โขกเข้าไปได้ นะครับฉะนั้นคือ เราก็ภูมิใจ <laughs> ในแบบของเราเองนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเขาก็มีสูตรเตะมุมอะไรต่างๆที่ยอดเยี่ยมของเขา แล้วก็ต้องยอมรับว่า ในหลายๆประตูที่เราได้ นะครับในระยะหลังๆเนี้ยผมใช้คำว่าบางแล้วกันบางประตูที่เราได้ในระยะหลังนี้นะครับก็มาได้จากจังหวะ ลูกเตะมุมเช่นกัน ซึ่งสถิติบอกชัดเจนครับว่าค่า XG นะครับกับการเข้าทำลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จาก100ลูกเตะมุมหลังสุดครับ โอ้โหมันพุ่งขึ้นเยอะมากทุกคนครับ อ่ะซีซั่น 2018-2019 ก็คือซีซั่นที่นมูคุมและโซชามาต่อ ซีซั่น 19-20 คือโซชา นะครับโซชาต่อรังนิกอ่ะแล้วก็มา โซชาปีนึงโทษทีครับแล้วก็เป็นโซชาต่อรังนิก ช่วงโซชาอาจจะไม่ได้เด่นลูกเตะมุมเท่าไหร่ นะครับยุคนมูช่วงหนึ่งอาจจะเด่นกว่าหน่อยเพราะว่าโอเคนมูอาจจะมีบอล direct บ้างแต่ยุคโซชาไม่ได้เด่นตรงนี้นะครับ พอมาถึงยุคเทนฮากโอเคมันก็จะมี XG ประมาณ 3.5 3.4 ว่าไป แต่ซีซั่นนี้ของอาโมริม 7.1 เลยครับ อันเนี้ย ก็ต้องให้เครดิตแล้วก็จะต้องบอกว่า บอลซ้อมแน่นอน นะครับอันนี้ใครจะบอกผมอวย ก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่สถิติมันก็ชัดนะครับอย่างที่ผมบอกทุกครั้งทุกท่านผมแฟร์อันไหนดีผมพูดอันไหนไม่ดีผมก็พูด ไอ้จุดที่ผมวิจารณ์เรื่องเปลี่ยนตัวนะครับเรื่องของการไม่แก้ช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยปล่อยให้เราเป็นรองกองกลาง ผมพูดมาตั้งแต่ Bloody Hell แล้วแต่ว่าไอ้เรื่องลูกเตะมุมก็เป็นอีกเรื่องที่ ทำได้ดีมันก็ต้องชื่นชมก็ต้องว่าไปเป็นกรณีกรณีนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้น่าจะเจาะละเอียดกันเลยแหละนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลูกเตะมุม หวังว่าจะได้ประโยชน์แล้วก็หวังว่าจะชอบกัน นะครับ ผมยังไม่แน่ใจนะยังไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะมีคลิปช่วงเช้าหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีก็จะทิ้งคลิปนี้ไว้ นะครับแล้วก็ปล่อยยาวไปเพราะว่าพรุ่งนี้เท่าที่ผมเข้าใจ งานของผมก็คือผมต้องไปอัดรายการที่ขอบสนามตั้งแต่เช้าอาจจะไม่มีคลิปช่วงเช้านะครับแต่ถ้าสมมติมีข่าวสำคัญหรือว่า มีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาว่ากัน นะครับแต่หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์นะครับก็ เนื้อหาเจาะลึกแบบนี้นะครับถ้าชื่นชอบนะถ้าชื่นชอบจริงๆนะครับเพราะว่า บางอย่างเราก็ตั้งใจทำเนาะนะครับฝากกดไลค์กดซับกดกระดิ่งนะครับเนี่ย นะครับอันเนี้ย ผมก็ พาดตรงไปตรงมาเลยนะครับคือ ก็ยังมีบางท่านบ่นเรื่อง พาดหัวคลิปเข้ามาเรื่อยๆก็ยังมีอยู่นะครับผมก็เห็นซึ่งผมก็คุยกับท่านไปแล้วว่า ก็มาเจอกันตรงกลาง นะครับเพราะว่า คือถ้าผมพาดแบบโอ้โหเฉลยหมดทุกอย่างเลยเปิดให้เห็นหมดเลยอะนะครับใช่ไหม แล้วบางท่านรู้สึกว่าอ๋อก็รู้หมดแล้วนี่ก็ไม่ได้เข้ามาให้ความสนใจใช่ไหมครับ ผมเข้าใจบางท่านก็จะกดมาดูแต่ว่าอยู่แล้วเป็นประจำแต่บางท่านก็โอเคก็เห็นแล้วนี่ก็ไม่กดก็ได้อะไรเงี้ยบางทีคือในมุมของคนทำคอนเทนต์นะการทำหน้าปกมันสำคัญมากๆกับการที่เราจะรู้ว่าแฟนช่องเราจะมาดูเราไหมอันนี้ก็อยากให้เข้าใจแต่ผมก็จะแบบย้ำอีกทีนะ เราจะไม่มานั่งแบบเฮ้ย แมนยูได้ตัวแล้วคนนี้แต่เข้าไปข้างในไม่ได้ไม่ใช่อันนั้นคือการทำ fake news หรือ fake headline หรืออะไรก็ว่าไปซึ่งผมไม่เคยทำที่ผมทำที่สุดก็คืออาจจะแค่แบบ โอเค ทิ้งปริศนาไว้ที่พาดหัวให้มันตื่นเต้นหน่อยเฮ้ยทำสิ่งนี้นะทำสิ่งสำคัญอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะเฮ้ย มันน่าติดตามว่าข้างในมันคืออะไรอันนี้ผมเล่าหมดเลยนะครับเล่าตรงๆเลย แต่ทีเนี้ย สุดท้ายบางท่านก็บอก clickbait อีกแล้ว clickbait คือ มันเกินไปนิดนึงแล้วก็อยากให้เข้าใจคนทำงานนะครับขอให้เข้าใจกันด้วยนะผมพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือคนละไม้คนละมือ คนละ เขาเรียกว่าไงมาคนละครึ่งทาง นะครับเอาอย่างนี้แล้วกัน นะครับนะ เครียดเลย นะฮะกินกาแฟดีกว่า <laughs> ดื่มกาแฟกันครับนะฮะช่วงท้ายกันแล้วนะครับฝากด้วยนะครับกับทาง Arabus Speed นะครับก็ รอบนี้นะครับมาในรูปแบบซองบ้างนะครับแบบซอง Arabus Speed นะครับ 3 in 1 มี 2 รสชาตินะครับ Original หอมนุ่มกลมกล่อมแล้วก็เอสเปรสโซ่หอมเข้มเต็มรสกาแฟแพ็ค30 ซองครับคุ้มค่าราคาโดนใจแพ็คละ 99 บาทนะครับหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ Lotus Big C CJ mall Jiffy แล้วก็ร้านค้าทั่วไปทั่วประเทศนะครับยังไงฝากไว้กับทาง Arabus นะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้นะครับทุกท่านครับแล้วก็ ถ้ามีอะไรสำคัญหรือว่าถ้าผมเปลี่ยนใจ <laughs> ว่าจะทำคลิปเช้า วันอังคารไหมเดี๋ยวมาว่ากันนะครับแต่ว่าโอเคผมคิดว่าวันนี้น่าจะครอบคลุมแล้วแหละกับเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการ โจมตีลูกเตะมุมของแมนยูไนเต็ดเจาะละเอียดละเอียดมาให้หวังว่าชื่นชอบกันฝากเข้ามาดูกันฝากแชร์ฝากไลค์กันเยอะๆเพราะว่าผมก็ตั้งใจทำจริงๆประมาณนี้นะครับลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ